โอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยน่ารัก มือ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 ลงนิดนึง <laughs> ตอนนี้แค่มือมือเดียวยังเป็นอุปสรรคเลยนะ เพราะแย่งกันถ่าย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง พูดถึงสัตว์ที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ไม่มีใครดังเกินน้องหมูเด้งนะคะ ลูกฮิปโปแคระอายุ สอง เดือนกว่า เกิดเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดจากแม่โจนาและพ่อโทนี่ นับว่าแม่โจนาคลอดลูกมาเป็นตัวที่เจ็ดแล้วนะคะ คือน้องหมูเด้งกระเด้งกระเด้งค่ะ ความน่ารักนะคะ อยู่ที่ความที่ไม่อยู่สุข ส่วนใหญ่ก็กินแล้วก็นอนค่ะ ด้วยความที่ยังเล็กอยู่นะคะ เพิ่งจะได้สองเดือนกว่า ที่มาที่ไปของชื่อหมูเด้งนะคะ ก็มาจากกิริยาของน้องที่แสดงออกนะคะ ก็ได้มีการโหวตตั้งชื่อน้อง ทุกคนก็ลงคะแนนเทไปที่ชื่อหมูเด้งค่ะ น้องก็เลยได้ชื่อว่าหมูเด้งนะคะ น้องก็จะอยู่ใกล้กับแม่โจน่าไม่ห่างนะคะ ด้วยความที่เขายังเด็กอยู่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะนอนอย่างเดียวนะคะ ตัวที่กำลังเดินกินอยู่นี่คือหมูตุ๋นค่ะ
มีศักดิ์เป็นหลาน
เรามาเพลิดเพลินกับครอบครัวฮิปโปแคระกันในสวนสัตว์เปิดเขาเขียวแห่งนี้นะคะ
หมูเด้งเป็นหลานเขาเหรอ
มีทั้งแม่มะลิด้วยค่ะ ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง มีหมูหวานด้วยนะคะ ตระกูลฮิปโปนะคะ ฮิปโปแคระ อยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
นี่กำลังโต
ตามมาชมความน่ารักกันได้เลยค่ะ หลับตามเดิมนะคะ กว่าจะตื่นขึ้นมากระเด้งให้ได้ชมนี่ ต้องตั้งกล้องรอเลยนะคะ ไม่งั้นจะพลาดค่ะ คนที่มาดูกรงนี้นะคะ ต้องการมาดูหมูเด้งตอนที่เขาตื่นนอนนะคะ ดังนั้นทุกคนจะไม่ไปไหนนะคะแม้กระทั่งตอนหมูเด้งหลับ
แม่มะลิตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆแม่มะล
ก็จะไม่ไปิไหน จะตั้งกล้องรอนะคะเพราะว่า
เขาบอกอายุมากที่สุดเหรอ ฮะ
ระยะเวลาที่น้องตื่นนอนขึ้นมา น้องจะดีดดิ้นแค่ไม่กี่นาทีแล้วน้องก็จะเข้าไปหลับต่อนะคะน่ะ
แม่มะลิตัวเบ้อเร่อเลยแม่มะลิ มีอะไรกินมั่งแม่มะลิ
นี่หมูหวานแก๊งเดอะหมูหวาน บริเวณโซนนี้เป็นโซนฮิปโปทั้งหมดนะคะ โอ้ยนอนกลิ้งอาบแดดเล่นน้ำนะคะ ส่วนหมูเด้งของเราก็ยังไม่ตื่นนอนเลย ยังหลับอยู่ ยังหลับอยู่นะคะ ไม่ยอมตื่น
อืมเดินเล่น
ไม่ได้ลูก
เอาพัดมาเอาพัดไหมลูก ฮะ ไหมอ๋อใส่ไปแล้วเหรอ
หมูเด้งใช่คนนี้ไหม คนนี้ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เราใส่ไม่ได้หรอก มันเรื่องใหญ่เรื่องโตเลย พ่อเห็นยัง
ครับ
หมายความว่า เอ่อ หมายว่าพี่ผมพูดถึงนั่นเนี่ย เอ่อ
แม่มันก็เงียบ
เจอที่ลูกไอ้ไม่ตื่น ยอมตื่น นอนที่สองไม่ยอมตื่น
แม่มันออกมาแล้ว
มันเรียกให้เห็นหน่อยสิ
ไปไหมไปไหม
แม่มันหนี
ยอมเด้ง
ไหนมอง เดี๋ยวคุณตาก็จะหาว่ามาไม่จริง
ตัวเล็กมันเหมือน
หมูเด้งหลับ
มาเป็นอุ้ม ให้มาหาตัว
สูงหน่อย ดีไหม ชัดชัดชัด
แต่ลูกมันไม่นิ่งลูกมันนิ่งมาก
นิ่งมากเลย
ลูกมันไม่ไปไหน
อืม มาจริงมาจริงให้มันรู้มั่งว่าเรามาจริง
อ่าแม่มันไปเนี่ย
อืม โอ้ แค่ลุกขึ้นมาจากน้ำเฉยๆ อืม
แม่มันจะ
เอาแล้วเอาแล้ว ไปดูดีๆ เรียกแล้ว ขยับหูแล้ว
แม่มันปลุก
อืม
แม่บอกว่าแม่แม่มันปลุก
แม่มันปลุก แม่มันปลุก แม่มันปลุก
มีกี่ตัว
อืม
สองตัว
อันดา อืม
มันเอาอ่านขยับ
นี่ชัดแจ๋วแล้วนะ
เอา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 
นะ
ดูข้างหน้าดีกว่าทั้งนั้น
ไม่รู้ ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ชัด
แม่เขาชื่ออะไรอ่ะ
เอากระเป๋าไปก่อนเพราะอุ้มลูกไม่ได้
เขาเป็นน้ำนะ ไม่เนี่ย แต่มันหลับต้นไม้เลย
ฮะ เหรอ
เรียกกล้วย
เออไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวมันเพิ่งขึ้นจากน้ำเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เห็นตาตูในน้ำอ่ะนะ อืมนี่เห็นไหมขึ้นมาโชว์เราแล้ว โอ้เราเป็นญาติมัน
แม่มันหลบ
นั่นไง อันดาไป
อยากให้คนถ่ายรูปมาก
ดูตรงนู้นเนอะ อืม
อยากถ่าย นี่ไง โอ้โหฟันใหญ่เด้งเด้ง
ฮะ
ฟันใหญ่มาก
เหมือนใคร เมื่อกี้พูดว่าเหมือนใคร
เหมือนคุณตาคุณตาจะ
ไอ้แม่มันดุนดุนมันไหม มันไม่ดุนไอ้แม่มันดุนดุนมันตื่นมัน
ฟันใหญ่เหมือนตา ฮะ ว่าใครคนไหนนะ เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ กำลังจะว่าตาฟันหล่อใช่ไหมเหมือนฮิปโปพูดว่าความจริงมาเลย
เออไม่เห็นมันยืนเลยมันหลับ
อยากไปอ่ะร้อย
จะมาไปมันหลับใช่ป่ะ
อ้าว
นอน
อ๋อดูไง
มันนอนหลับ
โอ้ยตัวตัวเปียกเดียวเอง เหมือนอึ่งอ่างเลย
ถ่ายได้เปล่า
น้องน่ารักอ่ะ ดูดิ น้องนอน น้องนอนโถตายแล้ว
ไปดูกระจกไปดูกระจกนะ
อ๋อนี่ไง มาแล้ว
นี่ดูตรงกระจกนี่ คนเยอะ
อ่ะ ดู เห็นยัง
แต่ว่านางนอนน่ารักมากเลย
สลบอยู่ อ่ะป๊าป๊าแหวกแหวกดูไปถ่ายแล้ว หลับอยู่
ใช่ป่ะ
ตัวนิดเดียวเอง เป็นไงตัวมันลื่นๆใช่ไหม
มันไม่ดีดเลยมันหลับ
ไม่เด้งเลย
อืมนอนอยู่
นอนไม่เด้งเลย นอนเฉยเลยไม่เด้งเลย
มันหลับ
น้องตกใจ
เราก็ไม่รู้ว่าใช้เสียงได้ป่ะเนาะ
เออ
แต่เราต้องเงียบไว้ก่อน อ้ายวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วอุ้ยน่ารัก มือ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 ลงนิดนึง ตอนนี้แค่มือมือเดียวยังเป็นอุปสรรคเลยนะ เพราะแย่งกันถ่าย
อุ้ย เบบี้หมูเด้ง
โอ้ยอยู่ใกล้แม่ไม่ห่างเลย
อ๋อ
มันดมหอม
อุ้มลูกหน่อยพี่จะถ่ายรูป
น้องตื่นมาแล้วก็จะอยู่ใกล้แม่นะคะ โดยมุดเข้าไปนอนอยู่ใต้ท้องของแม่เขานะคะ เสียงที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงแปะแปะแชะแชะคือเป็นการยิงไล่ลิงนะคะ ลิงที่นี่เยอะมากค่ะ มุมนี้น้องก็กลับมานอนอีกเหมือนเดิมนะคะ มานอนแช่น้ำคู่กันกับแม่โจน่าค่ะ
มาแล้ว หมูเด้งเดินแล้ว อย่ากรีดอย่ากรีดเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
น้องตื่นนอนทีเราก็จะได้เสียงฮากันทีนะคะ ขวัญใจโซเชียลจริงๆค่ะ อัศจรรย์ลูกฮิปโปแคระน้อยนะคะ น้องหมูเด้งค่ะ ใช่ไหม นี่หมูตุ๋น หมูตุ๋น นักท่องเที่ยวแห่ดูหมูหมูเด้งกันเป็นแถวเลยนะคะ หมูเด้งแล้วก็แม่ แม่เขามีชื่อเรียกด้วยนะคะ
เลยเดี๋ยวคุณพาดันแม่ไปเลยนะ
ไม่ไม่ชัดนะ
พี่เขามาเข้ามา เอาพอละเราเห็นน้องละ
อยู่ในซอก อันนี้น้องหมูเด้งนอนอยู่ข้างแม่นะคะ
น้องหมูเด้ง นอนหลับปุ๋ยเลย
หน้าอยู่นี่เนาะ
หน้าหน้าอยู่ข้างรั้วมองไม่เห็น <laughs> ดูความน่ารักน้องหมูเด้งนะคะ หน้าหน้าอยู่ข้างรั้วมองไม่เห็น <laughs> ดูความน่ารักน้องหมูเด้งนะคะ